โอเคนะ ตอนนี้เราจะมาดูการเขียนประธานนะ ประธานที่ไหนก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เวลาครูพูดคิดตามนะพอจะได้ copy และอธิบายได้แบบครูเนาะ พอเราจะเขียนประธานเราก็เขียนชื่อตำแหน่งก่อน ตำแหน่งอะไรนะ subject เนี่ย แล้วก็อธิบายไปแบบเนี้ย subject นะครับ อ่านะ เสร็จแล้วเราก็อธิบายต่อว่าคำที่มาทำงานในตำแหน่ง subject ได้เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ชนิดเท่านั้นแหละ แต่คำแรกที่ต้องเขียนคือ pronoun ก่อนแล้วเขียนเป็น P ตัวใหญ่เข้าใจปะแล้วค่อยเอาคำนามไว้ไว้ข้างล่างแล้วเขียนเป็น noun ตัวใหญ่แบบเนี้ย จะจุดหรือไม่จุดก็แล้วแต่เนาะนะทำไมถึงเอา pronoun ขึ้น อันนี้เป็น pronoun ไม่ใช่รูปกรรมนะ รูปประธานนะ ต้องบอกว่า pronoun รูปประธาน หรือไม่ก็เขียนเลยก็ได้ pronoun ประธานอย่างเงี้ย จะได้ไม่ไม่ไม่จำผิด แล้วก็เป็นคำนามเนาะ เป็นคำนามนะครับทำไมถึงเอาคำนามไว้ข้างล่าง เพราะเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดเรื่อง adjective ไล่ลงมาไง เข้าใจปะโอเคนะครับ พอคำนามมาทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ เราก็ต้องไปเช็คว่ามันมี adjective ตามมาไหม ถ้าเป็น adjective คำเดียวสั้นๆ เขาจะเขียนไว้ข้างหน้า แล้วเขียนกี่คำก็ได้เรียงขึ้นไปข้างหน้าเลย โอเคป่ะ แล้ว adjective เนี่ยจะพูดถึงอาการลักษณะจำนวนความเป็นเจ้าของของคำนามที่อยู่ข้างหลัง โอเคไหมนะครับ อาจจะมีแล้วก็จะมี adjective หนึ่งนะ ก็คือ adjective ยาวจะไม่ใช่แค่คำคำเดียว เนาะเข้าใจเนาะ adjective ยาวลองแปลเถอะจะเป็นรายละเอียดที่พูดถึงคำนามตัวเนี้ย สรุปคือ adjective มีหน้าที่บอกรายละเอียดอะไรก็ได้ให้กับคำนาม เก็ตไหมนะ แล้วก็บอกว่า adjective จำไว้สองข้อพอสองข้อ adjective มีสองข้อ ข้อแรกนะ adjective ยาวในรูป preposition preposition พวกไหน in on at อะไรพวกเนี้ย แล้วก็บวกอะไรครับ noun หรือ pronoun อันเนี้ยต้องกอไก่ pronoun รูปกรรมเนี่ยจบละข้อแรก แล้วลองแปลดูสิ แปลตรงเนี้ย มันจะบอกรายละเอียดของนามประธานตัวเนี้ย เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมอ่ะ ลองยกตัวอย่างนะ เอาภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ได้อ่ะ เราเขียนรถใช่ไหม car เนี่ยคำนามตัวเนี้ย Car ใช่ไหม แล้วก็ใส่สีก็คือ adjective สั้นลงมาใช่ไหม red red car เห็นไหม แปลนามก่อน รถสีแดง อ่า ใส่ adjective ยาวในรูป preposition บวกนาม รถสีแดง of เห็นไหม preposition แล้วก็นามเนาะ of the school ของโรงเรียน โอเคไหมอ่า ทีนี้ตรงนี้มีนามสีฟ้าอ่อนเนาะ สีฟ้าอ่อนสามารถมี adjective ข้างหน้าได้ด้วยนะ มันจะเป็นสีฟ้าอ่อนลงมาอีกได้นะ เนี่ยเป็น adjective สั้นขยายตรงเนี้ยได้ได้ไม่แปลก เช่น of my school เนี่ยรถสีแดง รถคันสีแดงของแปลนามก่อนโรงเรียนของฉัน อันนี้ได้ เคลียร์ไหมจำได้เนาะเข้าใจเนาะ
มันเอา adjective มาแทรกได้เหรอ
ได้แต่เป็น adjective ที่ขยายนามตัวเนี้ยได้ แล้วก็มีด้วยในบทเรียนในการอ่านในข้อสอบมีไม่แปลกหรอก แต่อันนี้จะเป็นสีฟ้า แต่อันนี้จะฟ้าซีดลงไปอีก เพราะมันขยายฟ้าที่ฟ้าอ่อนอยู่แล้วอะอันนี้มีอะไรสงสัยไหมลูก ไม่มีนะครูลบตัวอย่างก่อนนะ เดี๋ยวครูจะพาไปสู่ adjective อันที่สองนะ adjective clause อันนี้ต้องฝึกอธิบายให้ได้สักทีนะ ฟังดีๆนะ step แรกถ้านึกถึง adjective clause จะถูกถามว่า adjective clause มีหน้าตาเป็นยังไง นึกถึงคำถามนี้ก่อนเลย ถ้าเราบอกว่าเราเขียนมาถึง adjective clause เราต้องบอกเฮ้ย adjective clause มีหน้าตาเป็นยังไง แล้วต้องตอบสั้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปขยายรายละเอียด หน้าตา adjective clause เปิดวงเล็บฟ้าอ่อน คือตัวเชื่อมบวกอีกหนึ่งประโยค อันนี้ต้องท่องให้ขึ้นใจเลย ตัวเชื่อมบวกอีกหนึ่งประโยค เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะฮะ เออ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วค่อยแตกลาย ค่อยแตกลาย อ่ะมาดูนะ ตัวเชื่อมตัวเนี้ยคราวนี้ต้องจำจะมีความสัมพันธ์กับนามประธานน้ำเงินเข้ม ดูนะลูกความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าคำนามตรงนี้เป็นคำศัพท์ที่มันเป็นคน อะไรก็ได้ที่มันเป็นคน และถ้าคำนามประธานตรงนี้เป็นคนเนี่ยนะ ตัวเชื่อมนะ เขาจะใช้ตัวเชื่อมสองตัวที่มีความหมายเกี่ยวกับคนคือ who หรือไม่ก็ whom เขียนผิด Who กับ whom ซึ่งจะแปลว่า คนที่ เข้าใจไหม จบแล้วนะ ตัวเชื่อมที่เกี่ยวกับคนนะ แล้วก็มาดูนะหนึ่งประโยคหนึ่งประโยคหมายความว่าต้องมีประธาน อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งประโยคแล้วนะอ่ะเอามาไกลๆหน่อยเนี่ยเซตมาไกลๆแล้วก็เขียนเนี่ยต้องมี subject ข้างในอีก แล้วก็มี predicate ข้างในอีก แค่สองตำแหน่งเนี้ยประกอบกันเป็นหนึ่งประโยคแล้ว เข้าใจป่ะนะแต่มันก็อาจจะมีตำแหน่งอื่นตามมาใช่ไหมเช่นกรรมหรือ complement เนี่ยเราก็จุดไข่ปลาไปก่อน ว่ามันอาจจะเป็นกรรมหรือเป็น complement ก็ได้ อันเนี้ยเรียกว่าหนึ่งประโยคแล้วนะครับ ประมาณนี้เนี่ยเนาะอ่ะเนี่ยหนึ่งประโยคนะครับดังนั้นเนี่ยคิมอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ว่า อันนี้นะที่ครอบคลุมตรงนี้เรียกว่าหนึ่งประโยคนะแล้วก็เขียนเส้นลงมาด้วยว่าตัวเชื่อมก็จะมี who หรือ whom ที่เหมาะกับนามประธานที่เป็นคน จบไหมจบไหมเอาโอเคนะครับอ่ะทีนี้ถ้าคำนามประธานตรงนี้มันแปลออกมาแล้วมันไม่ใช่คนนะครับ มันเป็นสัตว์หรือสิ่งของอ่ะเราก็เขียนสัตว์ตรงเนี้ยหรือเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ที่ไม่มีชีวิต มันก็จะมีผลลัพธ์ต่อตัวเชื่อมของ adjective clause นะครับ เขาจะใช้สองคำไม่ that ก็ which ไม่ that ก็ which แล้วก็แปลว่าที่หรือซึ่งอะไรก็ได้อ่ะง่ายๆเอาที่อย่างเงี้ยใช่ไหมเก้าอี้ที่วางอยู่ตรงนั้น แมวที่เดินอยู่บนหลังคาอะไรเงี้ยใช้คำว่าที่ได้เนาะโอเคนะครับ แล้วก็ตัวเชื่อมแล้วก็บวกอีกหนึ่งประโยคก็ copy เอาเลยเนี่ยประธาน predicate เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งประโยคแล้ว โอเคไหมแล้วเราก็ปิดวงเล็บเนี่ยปิดชึบเนี่ยจบแล้ว adjective clause แบบเต็มรูปแบบนะ โอเคป่ะ ทีนี้ทีนี้อีกตัวหนึ่งยังไม่เสร็จดี ถ้าตัวเชื่อมกับประธานตรงเนี้ยมันรวมตัวกันแล้วก็ทำเป็นคำเดียวไปเลยอะ เก็ตไหมอ่าหรือตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยรวบเลย ตัวเชื่อมกับประธานเป็นตัวเดียวกัน เราก็แค่วิธีนะครับ เนี่ย copy ตรงเนี้ย copy ตรงเนี้ยนะครับ copy นะ แล้วก็เดี๋ยววางปึ๊บ เนี่ย เอามาวางตรงๆเลย เนี่ยเว้นไว้ช่องหนึ่งก็ได้ อ่าดูนะ ขอลบตัดตกแต่งนิดหน่อย เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับ เราก็ลากตรงนี้ลงมานะครับ ลากลงมา ก็บอกว่าตัวเชื่อมกับประธานเนี่ยรวมตัวกัน วิธีนะครับ ลบประธานเลย เพราะว่าตัวเชื่อมเขาทำหน้าที่เป็นประธานด้วย ก็เลยเปลี่ยนตัวเชื่อมเป็นสีน้ำเงินเข้ม จบเลย เราลากกิริยาหรือ predicate เข้ามาใกล้ๆตัวเชื่อมและประธาน คือเขาเป็นทั้งตัวเชื่อมและเป็นทั้งประธาน อันนี้เคลียร์ไหม เข้าใจไหม นี่ก็เหมือนกัน ตัวเชื่อมเนี่ยเขาจะกลายเป็นประธาน เปลี่ยนสีให้เขา แล้วประธานเนี่ยลบไปเลย เพราะว่าตัวเชื่อมเขาทำหน้าที่เป็นประธานละ ย้าย predicate หรือการกระทำของตัวเชื่อมและประธานเข้ามาใกล้ๆจบ ทั้งหมดเนี้ยคือ subject เคลียร์ไหม โอเคป่ะ?